รู้จัก Petzval เลนส์สร้างเอฟเฟกต์ bokeh หมุนวน เคยเห็นช็อตที่มีลักษณะภาพเป็นแบบนี้ไหมครับ ฉากหลังของภาพที่ดูเบลอๆ ขอบภาพบิดโค้ง bokeh หมุนวน อันนี้แหละครับ เป็นเอฟเฟกต์พิเศษที่เกิดจากเลนส์ตัวนี้ ในโลกแห่งภาพยนตร์ที่เทคโนโลยีการถ่ายทำก้าวหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้ง ผู้สร้างภาพยนตร์ต่างแสวงหาวิธีการเล่าเรื่องด้วยภาพที่แปลกใหม่และทรงพลัง หนึ่งในเครื่องมือที่ถูกหยิบยกมาใช้ เพื่อสร้างสุนทรียภาพอันเป็นเอกลักษณ์ คือการหวนกลับไปหาเสน่ห์ของเลนส์ยุคบุกเบิก อย่าง Petzval Lens เลนส์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 180 ปี ซึ่งไม่เพียงแต่ให้แค่ความคมชัด แต่ยังมอบคาแรคเตอร์พิเศษที่เลนส์สมัยใหม่ยากจะเลียนแบบ จุดกำเนิดของเลนส์ Petzval นั้น ได้รับการออกแบบโดยโจเซฟ Petzval ในปี 1840 อย่างไรก็ตาม แม้จะเป็นเลนส์เก่าแก่ แต่ Petzval ได้รับการฟื้นคืนชีพ และพัฒนาให้ใช้งานกับกล้องถ่ายภาพยนตร์สมัยใหม่ได้ โดยบริษัทอย่าง Lomography ที่ได้ผลิต Petzval Art Lens ซึ่งได้รับความนิยมในกลุ่มผู้สร้างภาพยนตร์ และช่างภาพที่ต้องการเอฟเฟกต์นี้ สำหรับคุณสมบัติที่โดดเด่นของ Petzval Lens คือ 1. ความคมชัดสูงบริเวณกลางภาพ เป็นการดึงดูดสายตาผู้ชมให้พุ่งตรงไปยังหัวใจของฉาก หรือตัวละครที่อยู่กลางเฟรม 2. ความเบลอและบิดโค้งที่ขอบภาพ ซึ่งเป็นการสร้างมิติที่แปลกตา แยกตัวแบบออกจากพื้นหลังได้อย่างชัดเจน 3. Bokeh หมุนวน หรือที่เรียกว่า Swirly Bokeh จุดนี้เป็นเอกลักษณ์อันเลื่องชื่อที่สุดของ Petzval Lens คือการสร้างเอฟเฟกต์ bokeh ซึ่งคือส่วนที่หลุดโฟกัส ให้ออกมาดูเหมือนหมุนวงเป็นวง สร้างความรู้สึกเหมือนฝัน เหนือจริง หรือชวนให้นึกถึงอดีต คุณสมบัติต่างๆ เหล่านี้กลายเป็นเสน่ห์ที่ผู้กำกับภาพ และผู้กำกับภาพยนตร์ยุคใหม่นำมาใช้เป็นเครื่องมือในการเล่าเรื่องให้มีความโดดเด่น และเป็นที่น่าจดจำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การเลือกใช้ Petzval Lens ไม่ใช่แค่การตามกระแส แต่ยังเป็นการตัดสินใจในเชิงศิลปะ เช่น เพื่อสร้างบรรยากาศเฉพาะตัว เอฟเฟกต์ bokeh หมุนวน และความเบลอที่ขอบภาพ สามารถสร้างบรรยากาศชวนฝัน ชวนคิดถึง ลึกลับ หรือแม้กระทั่งรู้สึกไม่มั่นคง ได้อย่างทรงพลัง เหมาะสำหรับฉากที่เกี่ยวข้องกับความทรงจำ ความฝัน หรือสภาวะจิตใจที่ไม่ปกติของตัวละคร ถัดมาคือการเน้นความสำคัญของตัวละคร ความคมชัดที่พุ่งตรงไปยังศูนย์กลางภาพ ช่วยขับเน้นอารมณ์ ความรู้สึก และการแสดงออกทางสีหน้าของนักแสดง ได้อย่างโดดเด่นทำให้ผู้ชมรู้สึกเชื่อมโยง กับตัวละครนั้นๆเป็นพิเศษ หรือแม้กระทั่งการสร้างความรู้สึกย้อนยุค เช่นสำหรับภาพยนตร์ที่ต้องการกลิ่นอายของอดีต การใช้เลนส์ที่มีต้นกำเนิดในยุคนั้นๆ ซึ่งให้ภาพแบบวินเทจก็สามารถช่วยเพิ่มความสมจริง และความน่าเชื่อถือให้กับงานภาพได้ สำหรับหนังเรื่องใหม่ๆ ที่มีการใช้ Petzval Lens ก็เช่น Poor Things โดยผู้กำกับภาพ Robbie Ryan ต้องการชุดเลนส์ที่หลากหลายมากๆ เพื่อสะท้อนการเดินทางและการพัฒนามุมมองของตัวละครเอกเบลล่าแบ็กสเตอร์รวมถึงความแตกต่างของแต่ละสถานที่ Petzval จึงเป็นส่วนหนึ่งของชุดเครื่องมือนี้ ร่วมกับเลนส์ Fisheye เลนส์ซูมยุค 70 เลนส์ wide และเลนส์สมัยใหม่ เพื่อสร้างภาพที่มีคาแรคเตอร์ บิดเบี้ยว ไม่สมบูรณ์แบบ แต่เต็มไปด้วยความรู้สึก ซึ่งสอดคล้องกับมุมมองโลกที่ไม่เหมือนใครของเบลล่าในช่วงแรกๆของการเรียนรู้ ใน Poor Things เลนส์ Petzval ถูกใช้ในฉาก close up และฉากเฉพาะบางฉาก เพื่อสร้างเอฟเฟกต์ bokeh หมุนวน อันเป็นเอกลักษณ์และความคมชัดที่เน้นตรงกลางภาพ ช่วยดึงผู้ชมให้เข้าสู่โลกทัศน์ที่แปลกประหลาดและมหัศจรรย์ของเบลล่า เป็นการเสริมสร้างบรรยากาศเหมือนเทพนิยาย ที่ทั้งสวยงาม และพิลึกพิลั่นของภาพยนตร์ ช่วยภาพมีความรู้สึกที่ไม่มั่นคง แต่ก็มีชีวิตชีวาไปพร้อมๆกัน สอดคล้องกับการเติบโตทางความคิดของตัวละคร รวมถึง Blonde ที่ผู้กำกับภาพเชส เออร์วินได้ทดลองใช้เลนส์จำนวนมหาศาล เพื่อสร้างภาพที่หลากหลาย จุดประสงค์คือจำลองสไตล์ภาพถ่ายยุคต่างๆ ของมาริล มอนโร ใน Blonde ได้มีการใช้เอฟเฟกต์ผ่านเลนส์ เช่น flare ความฟุ้ง และ bokeh ที่ไม่เหมือนใครของ Petzval Lens นั้น ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสไตล์ภาพ เพื่อให้ได้ภาพที่มีคาแรคเตอร์ สื่อสารถึงความฝัน ความทรงจำ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกแตกสลาย ซึ่งก็สอดคล้องกับเนื้อหาของภาพยนตร์ที่เน้นด้านจิตใจ และภาพลักษณ์อันซับซ้อนของมอนโร ท้ายที่สุดแล้ว Petzval Lens ในโลกภาพยนตร์ เป็นมากกว่าแค่เลนส์เก่า แต่ยังเป็นเครื่องมือทางศิลปะที่เชื่อมโยงอดีตเข้ากับปัจจุบัน ผ่านสุนทรียภาพของการนำเสนอ ช่วยผู้สร้างภาพยนตร์สามารถเล่าเรื่องด้วยภาพในมิติที่ลึกซึ้ง และแตกต่าง สร้างประสบการณ์ทางภาพที่ไม่เหมือนใครให้กับผู้ชม และยังเป็นการตอกย้ำว่าหนึ่งในหัวใจสำคัญของการถ่ายภาพยนตร์ คือการเลือกใช้อุปกรณ์เครื่องมือให้มีความเหมาะสม เพื่อช่วยในการถ่ายทอดอารมณ์ และเรื่องราวได้อย่างทรงพลังที่สุด